จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชาหรืออยู่ฝั่งต่างประเทศเนาะจ้ะสวัสดีจากประเทศเยอรมนีเนาะจ้ะ อากาศกลับมาหนาวคือเก่านะคะเพื่อนๆอุณหภูมิตอนกลางคืนติดลบอยู่ประมาณ6องศา6องศา7องศานะคะแต่ว่ายามเช้าๆมากอาจจะมีแสงแดดนิดนึงนะคะ โดยส่วนตัวแล้ว น้ำว่าน้ำจะออกไปปั่นจักรยานแล้วก็จะไปเก็บ ใบกระเทียมนะคะมา กินกับตำบักหุ่งนะคะน้ำคืออยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆจ้ะ คันเนื้อคันตัวคือสิบ่สบายนะคะเพื่อนๆเมื่อวานก็กินยาแก้ ยาซาลาเนาะจ้ะแก้ปวดหัวไปเม็ดนึงนะคะแล้วก็นอนก็รู้สึกว่าไข้แน่ขึ้นนะคะแต่ว่า อากาศมันยังเย็นๆอยู่จ้ะเพื่อนๆน้ำก็เลยมาอัปเดต อีหยังอยู่ในสวนมาติเดี๋ยวด้วยจ้ะ นี่จะเพื่อนๆได้นำ เอามีดตัด เฉพาะต้นใหญ่ๆจ้ะ เพราะว่าบ่จังใดก็คือสิบ่ได้ไปแล้วค่ะป่า อากาศมันเย็นจ้ะเพื่อนๆไปปั่นจักรยานแหน่กลับมาก็ ใส่เสื้อผ้าหนาส่ำใดก็เป็นจ้ะ ถ้าอากาศเย็น อยู่ดีๆ ไปปั่นจักรยานกลับมาก็บ่สบายก็มีจ้ะ ต้นเพิ่นเหมือนใบอ่อนๆนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าเพิ่นโดนย่ำอัน ดึกๆมาอันหิมะมันยังลงเนาะจ้ะเอ้ยมันเป็นแม่คะหนึ่งนะจ้ะเพื่อนๆนี่ ใบอ่อนๆจ้ะ ใบเพิ่นจะบ่ค่อยแข็งปานใดถ้า ประมาณเดือน ประมาณ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะจ้ะประมาณ กลางๆมีนานะคะเพื่อนๆ ใบเพิ่นก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะ เพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะตัดก่อนจ้ะ ย่านไปตัดถือตัวม่อนหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆก็เลยบ่ทันตัด เพราะว่าน้ำทายไปน้ำตัดไปน้ำนานย่านถือ ใบหน่อยๆเพื่อนจ้ะ ปลูกเพื่อนกับแพงอยู่จ้ะเพื่อนๆหักอยู่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆพอได้เล่มอยู่จ้ะ ผักเพิ่นรอด จากหน้าหนาวเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นลิงแล้วจ้ะเดี๋ยวน้ำจะเก็บไป กินกับตำบักหุ่งกับใบกระเทียมปลาเลยจ้ะมื้อนี้ เอามีดมาตัด ย่านโดนงาที่เพิ่นแท่งอันนี้ออกจ้ะ ทะนุถนอมอย่างดีจ้ะเพื่อนๆปลูกผักอยู่เมืองนอก จ้ะเพื่อนๆสวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีอีกรอบนะคะ น้ำไปตัดใบกระเทียมมากเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำตัดมาซ้ำเจ้าของกินจ้ะ แล้วก็มีกระถินเนาะจ้ะ กระถินที่น้ำปลูกเนาะจ้ะผักก็เพิ่นรอด จาก หิมะตกจ้ะเพื่อนๆน้ำก็เลยตัดมาได้ประมาณ8-9 ฝักนี่ละจ้ะ อันนี้เป็น บ่แม่นผักชีลาวเด้อจ้ะเป็น อยู่นี่เพิ่นเอิ้นดินนะจ๊ะเป็นผักชีร้านแขกน้ำซื้อมามัดหนึ่งนะคะล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยจ้ะ ตำสูตร ตำบักหุ่งน้ำโดยส่วนตัวน้ำมักกินปลาร้าบีโอของแม่มาจากบ้านนะจ๊ะ เป็นโตแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ ขนมจีนน้ำต้มแล้วจ้ะเพื่อนๆเครื่องเคียงน้ำก็มีพวกปีกไก่จ้ะปีกไก่ทอดแล้วก็มีปลาหมึก แห้งนะจ๊ะที่น้ำ กลับบ้านน้ำมัก ซื้อมาไว้ยามเจ้าของทอด บักหุ่งแล้วก็กินจ้ะเพื่อนๆมาจากกินนำกันจ้ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะเนาะ กินแล้ว เฮ็ดแล้วก็มีเพื่อนๆถามเนาะจ้ะว่าน้ำเฮ็ดกับข้าวแบบนี้ สามีกินนำบ่แฟนน้ำเราเป็นคนกินง่ายนะคะ ตำบักหุ่งที่น้ำเพื่อนๆเห็นอยู่นี่ที่น้ำใส่ปลาร้าลงไปนะเราบ่กินปลาร้าไอ้นี่แล้วก็เคี่ยวออกจ้ะออกจ้ะเพิ่นมักตำบักหุ่ง เพิ่นมัก spicy papaya salad เนาะจ้ะ บักเขือน้ำซื้อมาน้ำก็ใส่จะประมาณนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆว่าของบางครั้งมันก็จะบ่สดปานใดจ้ะ แต่ก็ซื้อมาแล้วก็ต้องกินเพราะว่ามันแพงจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะไปเอิ้นแฟนเนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็คือสิหิวแล้วล่ะค่ะ จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะฝรั่งลาว
สวัสดีครับ
มื้อนี้กินอิหยัง
Papaya Salat.
อีสาน
อีสานสไตล์
ส้มตำ
ส้มตำแซ่บครับ
นี่แหละค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำมีแคบหมูนะคะเป็นแคบหมู ป้าโอมเนาะจ้ะเพิ่นคนสุรินทร์นะคะเพิ่นเฮ็ดมาขายจ้ะ มากินเนาะจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะ ครบ คิดถึง เมนูบ้านเฮานะคะเพื่อนๆตำถาดเนาะจ้ะ แต่ว่าผักกับอันนี้น้ำแยกออกมาเนาะ แคบหมูและน้ำก็จะเอาลงไปนี่จ้ะ แฟนน้ำกินง่ายๆจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดแบบนี้แล้วก็กินแค่อิ่ม อันไหนเราบ่กินแล้วก็เคลียร์ออกจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ ปลาร้า <laughs> น้ำเคลียร์ออกจ้ะ บอกอย่างพอบอกเล่าอย่างเล่าเคลียร์ถือนะคะ ใส่พริกภูเขาไฟที่เกาจากพริก3 เม็ดนะคะ คือสิบ่สบายนี่ละ กินง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ มือสักครู่กัน น้ำเนื้อมันขอมาใส่อันนี้จ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ ส่วนขี้มูกก็ขอโทษด้วยจ้ะ เพราะว่าบ่ซอยสบายจ้ะ เฮียโน้ตเดินนะ ข้าวปุ้น ไหนล่ะกระเทียมเอานี่ ดอกออกดอกแล้วจ้ะ แบเรา กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆ ขออนุญาตกินข้าวกันด้วยจ้ะ เมนูวันนี้ก็ง่ายๆจ้ะ แฟนเราก็กินน้ำจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า